ต้องทำความเข้าใจใหม่ก่อนว่าน้ำมันปลาไม่ใช่น้ำมันตับปลา กินแทนกันไม่ได้ แหล่งที่มาต่าง ประโยชน์ต่าง น้ำมันปลาสกัดจากส่วนหัว หาง เนื้อ หนังของปลาทะเล มีบทบาทต่อหัวใจ สมอง และข้อต่อ ส่วนน้ำมันตับปลาสกัดจากตับปลาทะเล มีบทบาทต่อดวงตาและกระดูก ข้อควรระวังคือถ้าทานมากเกินไปจะเกิดการสะสมและส่งผลเสียต่อร่างกายได้ ดังนั้นพิจารณาดีๆ ก่อนเลือกซื้อ น้ำมันปลาถ้าจะเลือกให้ดีแหล่งที่มาต้องน่าเชื่อถือ ผลิตในโรงงานที่มีมาตรฐาน ผ่านการตรวจสอบปริมาณสารโลหะหนัก และควรเป็นปลาที่จับตามแหล่งน้ำธรรมชาติที่ให้ EPA DHA รวมกันเกิน 50% ต่อ 1 ซอฟต์เจล จะมีบทบาทต่อการไหลเวียนเลือด หัวใจ ข้อต่อ และ inflammation ในร่างกาย ยกตัวอย่างโอเมก้า 3 Triple จาก CEO Factory เป็น fish oil จาก阿拉สกาที่มีมาตรฐานการรับรองจาก Alaska Omega โดยสกัดจากปลา阿拉สกาพอลล็อกจากทะเลแบริ่ง ซึ่งเป็นน่านน้ำที่ห่างไกลจากมลพิษ โอกาสปนเปื้อนสารโลหะหนักจึงมีน้อยถ้าเทียบกับทะเลอื่น ให้ EPA 540 DHA 360 รวมกันเป็น 900 มิลลิกรัม ซึ่งเป็นปริมาณที่สูงกว่า fish oil ทั่วไปในตลาด เพราะงั้นทานแค่วันละ 1 ซอฟต์เจลพร้อมอาหารมื้อแรกได้เลย อันนี้ชื่นชมเพราะ fish oil ในไทยมีน้อยแบรนด์ที่ทำโดสถึงตามงานวิจัย เรื่องคุณภาพมาตรฐานสากลต่างๆ CEO Factory เขาทำมาสุดจริงๆ ใครมองหาโอเมก้า 3 ดีๆ ไปทานเสริมตัวนี้แนะนำ